Hello, welcome to Hear Lao Channel.
สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่ช่องข่าวที่เอาใจใคร และไม่ใช่ช่องที่อ่านข่าวตามสคริปต์ ที่นี่คือเฮียเหลา Channel ช่องของคนที่อยากรู้ความจริง ไม่ใช่แค่สิ่งที่ถูกอนุญาตให้รู้ ในวันที่โลกกำลังเดือด สงครามไม่ใช่เรื่องไกลตัว การเมืองไม่ใช่เรื่องของคนอื่น และอาวุธไม่เคยยิงแค่ในสนามรบ แต่มันยิงใส่ชีวิตคนธรรมดาทุกวัน ช่องนี้จะพาคุณไปเจาะลึกข่าวสงคราม ข่าวความมั่นคง ข่าวอำนาจโลก วิเคราะห์กันตรงๆ ใครได้ ใครเสีย ใครโกหก และใครกำลังเล่นเกม เราจะไม่ขายความกลัว แต่จะเปิดโปงความจริง ไม่เลือกข้างตามกระแส แต่เลือกข้างข้อเท็จจริง ถ้าคุณเบื่อข่าวที่พูดครึ่งเดียว เบื่อการวิเคราะห์แบบกลัวกระทบใคร และไม่อยากเป็นแค่ผู้เสพข่าว แต่เป็นคนที่เข้าใจเกมโลก ช่องนี้คือที่ของคุณ ฝากกด subscribe เพราะทุกคลิปของที่นี่ไม่ได้ทำมาเพื่อให้สบายใจ แต่ทำมาเพื่อให้คุณตาสว่าง ยินดีต้อนรับสู่เฮียเหลา Channel ข่าวต้องแรง ประเด็นต้องชัด และความจริงต้องมาก่อน
เอาล่ะครับ เรื่องราวความตึงเครียดที่ชายแดนกัมพูชาลาวที่กำลังร้อนระอุอยู่ในตอนนี้เนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นในข่าวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะให้ทะลุปรุโปร่งไปเลยครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เรื่องมันเริ่มมาจากไหน ก็มาจากข่าวลือที่มันสะพัดไปทั่วโซเชียลนี่แหละครับ ซึ่งมันจุดชนวนความกังวลไปทั่วทางภูมิภาคเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เรื่องจริงมันเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ บนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเขาลือกันให้แซดเลยว่ามีการเคลื่อนกำลังพลครั้งใหญ่ถึง ห้าพัน นาย โอ้โห ห้าพัน นายนะครับ แต่ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยว่า นี่เป็นแค่ข้อมูลที่ยังไม่มีใครยืนยันนะ สื่อกระแสหลักนี่เงียบกริบเลย แต่มันก็จุดติดไปแล้วไงครับ โอเคครับ ทีนี้เราต้องมองข้ามพาดหัวข่าวที่มันดูหวือหวาไปก่อน แล้วมาล้วงลึกกันว่าจริง ๆ แล้ว บริบททางการเมืองเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นักวิเคราะห์หลายคนเขามองว่า เฮ้ย ภาพแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ มันเป็น pattern เดิมๆเลยครับ เป็นเหมือนกลยุทธ์ทางการเมืองที่ พอถึงเวลาก็แค่หยิบกลับมาปัดฝุ่นใช้ใหม่เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็นำเราไปสู่สิ่งที่บางคนเรียกว่าเป็นตำราหรือ playbook ทางการเมืองเลยทีเดียวครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาสร้างวิกฤตระหว่างประเทศขึ้นมา เพื่อหวังผลอะไรบางอย่างในบ้านตัวเองได้ยังไง มันมีอยู่ สี่ ขั้นตอนที่เขาวิเคราะห์กันมานะครับ หนึ่ง. พอคะแนนนิยมในประเทศเริ่มตก หรือใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่ สอง. ก็เริ่มสร้างเรื่องหรือขยายเรื่องความขัดแย้งตรงชายแดนขึ้นมา สาม. ปลุกกระแสชาตินิยมในหมู่ประชาชนให้ลุกฮือ และสุดท้าย สี่ ก็รวบอำนาจ รวบฐานเสียงเข้าตัวเองซะเลย เห็นไหมครับ เป้าหมายจริง ๆ อาจจะไม่ใช่สงคราม แต่เป็นการเมืองในบ้านล้วนๆเลย แต่ก่อนเนี่ยนะครับ เป้าหลักมักจะเป็นประเทศไทยเรานี้แหละ แต่พอเจอพี่ไทยเราเอาจริงไงฮะ ตอบโต้แบบแข็งกร้าว ไม่ยอมเลย กลยุทธ์นี้มันก็เลยใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ก็เลยมีการมองกันว่า ต้องหาเป้าหมายใหม่ที่ดูจะเอ่อรับมือง่ายกว่า ซึ่งหวยก็เลยไปออกที่ลาวนั่นเองครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ และทำไมเรื่องพวกนี้มันเหมือนเปิดปิดได้ตามใจชอบเลยล่ะ ราวกับว่ามันมีสวิตช์ซ่อนอยู่ อะไรคือกลไกที่ทำให้เกมนี้มันเดินต่อไปได้ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องที่ตกลงกันได้แล้วครับ มันซ่อนอยู่ในเรื่องที่จงใจปล่อยให้มันยังตกลงกันไม่ได้ต่างหาก ดูนี่สิครับ แนวชายแดนกัมพูชาลาวเนี่ย ปักปันไปแล้วตั้ง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะ คือส่วนใหญ่มากๆ แทบจะไม่มีปัญหาอะไร แต่มันมีอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ และไอ้ความคลุมเครือนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ใช่เลยครับ ตัวเลข สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ คือพระเอกของงาน มีการวิเคราะห์กันว่า พื้นที่ตรงนี้ถูกจงใจปล่อยให้คาราคาซังเอาไว้ เพื่อให้มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองชั้นดี ที่สามารถหยิบมาใช้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการนั่นเอง พอข่าวแบบนี้ออกมา แน่นอนครับ เสียงจากประชาชนทั้งสองฝั่งก็ดังกระหึ่มเลย แต่มันแตกออกเป็นสองทางอย่างชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งนี่มาเต็มเลยครับ กระแสชาตินิยมลุกเป็นไฟ เราไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราไม่กลัวอะไรทำนองนี้เต็มโซเชียลไปหมด คือเขารู้สึกว่าอธิปไตยของชาติกำลังถูกคุกคามจริง ๆ ครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็มีเสียงที่แตกต่างออกไปนะครับ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ออกมาบอกว่า ลาวกับเขมรเป็นพี่น้องกัน จะไม่รบกันหรอก เขาพยายามย้ำถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งมันยิ่งใหญ่กว่าปัญหาชายแดนเยอะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเลยนำเรามาสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดครับว่า หรือสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่การเตรียมการเพื่อสงคราม แต่เป็นแค่เกมบนสมรภูมิการเมืองเท่านั้นเอง อ่ะ สรุปให้ฟังชัดๆอีกทีนะครับ หนึ่ง. เรื่องทหารเนี่ยยังเป็นแค่ข่าวลือในโซเชียล สอง. ทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นเกมการเมืองเพื่อปลุกชาตินิยมในประเทศ สาม. เป้าหมายเปลี่ยนจากไทยเป็นลาว และ สี่. เครื่องมือสำคัญก็คือพื้นที่ชายแดน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังตกลงกันไม่ได้ และสุดท้ายเสียงประชาชนก็แตกเป็นสองฝั่ง มีทั้งเดือดดาลและเรียกร้องสันติภาพ และคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในเมื่อเกมนี้มันถูกอ่านออก ถูกเปิดโปงแบบนี้แล้ว แล้วตาต่อไปล่ะ เขาจะเดินหมากไหนต่อ แล้วกลยุทธ์การเมืองแบบนี้มันจะส่งผลต่อความมั่นคงของทางภูมิภาคในระยะยาวได้ยังไง อันนี้น่าจับตาดูจริง ๆ ครับ
และทั้งหมดนี้คือภาพจริงของเกมอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าคุณ ข่าววันนี้อาจจบลงตรงนี้ แต่ผลกระทบของมันยังไม่จบ เพราะทุกกระสุนที่ถูกยิง ทุกข้อตกลงที่ถูกเซ็น และทุกคำโกหกที่ถูกปล่อย ล้วนย้อนกลับมาหาคนธรรมดาอย่างเราเสมอเฮียเหลา Channel ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รายงานว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พยายามตอบให้ชัดว่า ใครกำลังได้อำนาจ ใครกำลังเสียอนาคต และใครคือคนที่ต้องจ่ายราคาของเกมนี้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถาม นั่นคือสิ่งที่ช่องนี้ตั้งใจทำ เพราะคนที่ไม่ตั้งคำถาม คือคนที่ถูกควบคุมได้ง่ายที่สุดจำไว้ให้ดี โลกไม่ได้อันตรายเพราะคนชั่ว แต่อันตรายเพราะคนดีที่ไม่รู้ความจริง ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของข่าวครึ่งเดียว ไม่อยากถูกชี้นำด้วยอารมณ์ และไม่อยากตามเกมใครไม่รู้ ฝากกด subscribe เพื่ออยู่กับเราทุกจังหวะของเกมโลก กดไลค์ถ้าคุณเห็นว่าข่าวควรถูกพูดให้ตรง และแชร์ ถ้าความจริงนี้ควรถูกได้ยินมากกว่านี้ เพราะการรู้ก่อนคือการได้เปรียบ และการเข้าใจเกม คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ผมเฮียเหลา แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เฮียเหลา Channel ที่ซึ่งข่าวไม่เคยเบา และความจริงไม่เคยปราณีใคร
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.